ตอนนี้นะครับหมดหน้าที่ของไทยสตอรี่แล้วนะครับ ผมก็จะส่งมอบให้น้องเฟรมอ่าให้น้องเฟรมพาไปรู้จักอ่าพี่ๆเขานะครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปครับ ตามผมมาเลยนะครับ
อ่า เวลาเอาไม้ไปเอาไม้ไปนำ
ผมให้พี่ครับ
พบกับน้องเฟรมเด้อ
ถ้าเป็นรอยผมคิดเงินพี่เต็มราคา
ปัง ไปบ๊ายบายครับ
เนี่ยมันเป็นรอยแล้วพี่ผมทำพี่เสีย สวัสดีครับ ตอนนี้ผมรับช่วงต่อจากพี่ไทยนะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ในห้องอัดนะครับ ตอนนี้อยู่กับพี่พี่คอรัส ทั้งสามคนนะครับ นี่คนที่ เอ่อตอนอยู่แต่ละวีคสิบสองวีคนะครับ เราก็จะได้เห็นพี่เขานะครับ ผมก็จะแอบดูเป็นประจำ <laughs> ดูย้อนหลังเอาไม่ใช่ วันนี้มาสัมภาษณ์พี่เขาหน่อยครับ วันนี้มาทำอะไรครับพี่
ก็มาซ้อมกับน้องๆอะค่ะ แล้วก็มาอัด มาอัดไว้ด้วยอะจะพูดว่าไงดีเพลง
อืมอืม
อัด backing track ด้วยอะค่ะ บางเพลงที่แบบมันเยอะไปหน่อย
อ๋อ backing track
<laughs> มันจะเยอะมากค่ะ
ครับ อืมนี่ครับพี่หนุ่มครับผมคุมผมร้องด้วยครับ ขอเสียงกรี๊ดหนะครับ
กรี๊ดคือแก่ใช่ไหมลูก
อ๋อไม่ใช่ครับ สุดยอดครับ
น้องเฟรมเยี่ยมมากเลยครับ
นี่
อึดมาก
ยอดอึดนี่หมายความว่า
อืม อึดมันอะไร
ๆเออเสียงแหบแต่ว่าวันนั้นเสียงแหบนะป่วยนะลูกเนาะ
อ๋อวันนั้นใช่ใช่
โหแต่แบบ
วันนั้นทำทำทั้งวันเลยแล้วมาถึงสองทุ่ม
ทั้งวัน ทำอะไรลูก
ก็หลายอย่าง
อะไร
ทำอะไร
อึดมากตั้งใจด้วย พี่บอกให้หยุดก็ยังร้องอยู่ นะ
อ่าพี่ครับ
ค่ะ
สัมภาษณ์พี่ด้วยนะครับพี่ส้ม
ค่ะ
ครับ
อย่างไรดีคะ
อย่างไรดีครับ
นี่ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ เห็นแบบว่าโอ้ช่วงนี้น้องๆเขาเหนื่อยมาก
ครับ
อือฮึ
เพราะว่า
อืม
ซ้อมเต้น แล้วก็มาซ้อมร้องแล้วก็กลับไปซ้อมเต้นอีก นี่ก็สู้ๆนะคะ
อืม
อย่าลืมติดตาม Concert
ครับ และที่สำคัญนะครับ เพลงณจุดนี้นะพี่ <laughs> ต้องดาวน์โหลดนะครับ พี่หนุ่มด้วยนะครับ พี่แอฟด้วย ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่ Shining Star Studio นะครับ ตอนนี้เลยผมก็อยู่กับจิมมี่เฮนดริกซ์ มือกีตาร์ในตำนานนะครับ นี่ ใครรอกันครับ <laughs> ล้อเล่น ก็วันนี้ผมมาซ้อมร้องเพลงนะครับ ซ้อมร้องเพลงสำหรับ Concert AF8 ร้ายกาจสนุกมากครับผม วันนี้ผมซ้อมไปหลายเพลงมากทั้งเพลงเดี่ยวเพลงกับเพื่อนๆ แล้วก็ยังมีเพลงพิเศษอีกหนึ่งเพลงนะครับ ก็คือจะมีแขกรับเชิญพิเศษ เขาคนนั้นเป็นตำนานครับผม สุดยอดจริงๆครับ
วันนี้มาซ้อมกับน้องเฟรมเพลงยาพิษนะเป็นครั้งแรก ที่เราได้ ซ้อมด้วยกัน
อ๋อ
เล่นมาก่อนเล่นมาก่อน ให้ให้พี่เข้าทีหลัง
ประมาณเท่าไหร่กี่ห้องนี้ครับ
ลองลองลองดูนะ
เราสลับกันให้เป็นน้องเล่นโซโล่คนแรก
เล่นเล่นมาก่อนแล้วก็ค่อยเรียกพี่ มีความรู้สึกว่าน้องเฟรมตั้งใจดีเมื่อกี้นี้ได้คุยกันก่อนที่จะซ้อมอ่ะ น้องก็บอกว่าเพิ่งเล่นมาสามปีเล่นสามปี เล่นได้ขนาดนี้ถือว่า ถือว่าดีนะ ทั้งมือ แล้วก็สำเนียงสำเนียงมีส่วนสำคัญเพราะว่าบางคนเล่นมา สี่ห้า ปีแต่ไม่มีสำเนียง อันนี้น้องก็ทำได้ดีไม่ไม่ไม่ใช่ชมนะครับเป็นเรื่องจริง
ไงต่อ
ผมคิดว่า ควรที่จะสนับสนุนเขาอย่างมากเลยเพราะว่าผมดูการเล่นแล้วกับความตั้งใจของเขามีมากครับ ต้องขอชมเลย
ครับผมวันนี้ผมก็เล่นกีตาร์นะครับกีตาร์ไฟฟ้าก็เตรียมของมาเองวันนี้ก็มีปัญหานิดหน่อยเรื่องเอฟเฟกต์ครับผมเอฟเฟกต์ผมมันเป็น multi effect มันเสียงมันยังไม่พุ่งเท่าไหร่ เดี๋ยวผมก็อาจจะไปดูหรือว่าอาจจะไปปรับลองดูครับผมก็อย่าลืมไปติดตามชมนะครับกับ Concert AF8 ร้ายกาจนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไป ด้วยหัวใจเลื่อนลอยทุกวัน จะไปร้องเพื่อใครที่ไหนกัน แค่ขอใครสักคนนั่งฟัง มันจะมีไหมหรือมันจะไม่มี มันจะเจอ
สวัสดีครับคชาครับผม วันนี้คชาก็ มีเกมสนุกๆมาฝากทุกๆคนกัน ก็สำหรับใครนะครับที่ ดูเบื้องหลังการทำ เอ็ม วี เพลงเธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็นของคชาแล้วก็น่าจะตอบคำถามข้อนี้ได้ ใน เอ็ม วี ครับ มีฉากสะเทือนใจมาก จนทำให้ผมต้อง เสียน้ำตาลูกผู้ชายออกมา อยากจะถามครับว่า ตอนที่ผมเสียน้ำตาออกมา น้ำตาไหลออกมาจากตาข้างซ้าย หรือว่าไหลออกมาจากตาข้างขวา อ่า ถ้าตอบกันได้นะครับ นี่คือของรางวัล ก็คืออัลบั้ม True Academy Fantasia Season แปด ร้ายกาจซึ่งหมดไปแล้ว แต่คชา ยังงุบงิบแอบเก็บมาอยู่ นะครับ ก็ใครที่ตอบได้ก็จะได้รับ ซีดีแผ่นนี้ไป แล้วก็อย่าลืมส่งคำตอบนี่มาตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ สำหรับใครที่ตอบถูกก็รับไปเลย
สวัสดีครับ ครับผมเต๋านะครับ ก็วันนี้เรามาซ้อมร้องเพลงนะครับ
ครั้งที่ยังคุ้นเคยกันที่เธอกับฉันรักฉันเป็นพิเศษ